และทีมวิทยากรร่วมจากกองพลพัฒนาที่หนึ่งจังหวัดทหารบกราชบุรี อาสา
ในข้อเท็จจริงในส่วนของจังหวัดราชบุรีเรานั้น ขณะนี้ได้มีการ ฝึกอบรม
อำเภอหนึ่งค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อยาเสพติดรองรับการดำเนินงานค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ได้ตามบทบาทหน้าที่
เป็นเป้าหมาย ในการจะต้องเอามาบำบัดของจังหวัดราชบุรี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้ติดยาเสพติดสามคน ผมก็ถามท่านนายอำเภอกับผู้กำกับที่จอมบึงว่าใช่ตัวจริงไหม ทั้งนายอำเภอ หน้าที่ของท่านทั้งหลายก็คือการเปลี่ยนความคิดคน ก็คือเปลี่ยนความคิดของผู้ที่ ผู้ติดยาเสพติดนั่นแหละมาแล้ว ในเกือบจะทุกอำเภอเมื่อวานนี้ผมก็ไปเปิดการ ไม่ยากก็อาจจะพูดได้แต่ถามว่าเป็นงานง่ายไหมผมคิดว่าไม่ง่ายเหมือนกัน นะเพราะว่าคนละถ้าดูตาม ใช้หลักของสมเด็จพระสัมมา
ประเมินจากปปสมาเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมัน แปดพัน แปดพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับ สมัครใจเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อย
ในตัวเลขทั้งหมดเนี่ย ขณะนี้
กับผู้เข้ารับการอบรมนำไปปฏิบัติในการดำเนินงานต่อไป จาก
ว่าลิงเอ็กซเรย์ ซึ่งอำเภอต่างๆกำลังทำอยู่ อำเภอทำก็ไม่ใช่หน้าที่ของนายอำเภอเพียงฝ่ายเดียว
กับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้กรุณากล่าวเปิดการอบรม และบรรยาย
ที่ท่านผู้ว่าได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเป้าหมายจริงก็คือว่าทำยังไงให้ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนั้นเนี่ยนะครับ เป็นที่ที่